ท่อ เดินขึ้นแล้วหอถังเรียบร้อยแล้ว เหลือเชื่อมต่อ บาดาลกับท่อเมน ติดตั้งตู้ ส่งไฟเข้าตู้เรียบร้อย
เฝ้ามองดวงจันทร์ ที่เดินทุกวัน ไม่ห่างไกลสวย งาม โอ้จันทราดวงดาราส่องลงมาจะเจอชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่ลายคว้ามา มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร
ต่อน้ำ ระบบหอถัง
มันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร
ดูช่างก๊อฟ หมดแปลงแล้ว
ต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน
ต่อน้ำขึ้นแทงแล้ว 2,000 แล้ว
จะต้องเจ็บกี่ครั้ง และต้องเจ็บกี่ครั้ง
ต่อน้ำขึ้นแทงแล้ว 2,000 แล้ว
สิ่งเดียวที่รู้
ครับวันนี้ ทีมงาน ช่างใหญ่ไปแล้วแล้วเหลือแต่ทีมงาน เก็บรายละเอียดมี
ไม่ได้
สายกาว ตอนนี้ 3,175 โวลต์ ดีแล้วระหว่างนี้ตอนนี้ลูกลอยตัดสวิตช์อยู่ ครับ เอาผู้ดูแลหล่อเหลาใส่แว่นและผู้ตรวจสอบ นะครับลูกชายผู้ใหญ่น้อยเดิมเพื่อนกัน แต่ก่อนนี้ <laughs> ดูแลโอเค นี่สภาพโดยรวม ประปาหมู่บ้าน หมู่ที่9สารละลาย อะไรนะตำ
ตำบลสาอะไรแหละ
บลสารละลาย
ในจังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบ้าน
แดน
คลองตะแบก บ้านคลองตะแบก ตอนนี้ ถังแชมเปญครับ กี่เมตรนะสูงกี่เมตรนะ
ประมาณกี่เมตร
ฮะ
ประมาณ
5 10 15 20 20 เมตรครับ ระบบพร้อมครับมี ไอ้นี่มันสำหรับดับเพลิงใช่ไหม มีการ หน่วยกู้ชีพ ใช้บริการดับเพลิง ครับ ต่อยอดครับโครงการ ตรวจและพัฒนาบาดาล <coughs> เดี๋ยวจำให้ครับ โอเคนะครับส่งงานครับผม ถ่ายรูปหล่อๆนิดนึง แดดบัง โอเคครับผมขอบคุณครับ